เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆท่านผู้ชมในเลือกซื้อนะครับคันนี้ vios นะครับขายเพียง 39,000 บาทเอง vios 39,000 บาทโคตรถูกเลยครับถูกกว่านี้หาไม่ได้แล้วครับ เครื่องเกียร์ดีบอดี้เดิมๆบางๆอาจจะมีตำหนิมีริ้วรอยกันบ้างนะสีมีริ้วรอยบ้างถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีก็ไปใช้งานกันคุ้มๆนะครับ เครื่องเดิมเกียร์ออโต้ด้วยนะครับคันนี้พิกัดดูรถอยู่ปากเกร็ดนนทบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ล้อแม็กสวยครับยางก็ยังดอกหนาใช้ได้อีกยาวแผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด ภายในสะอาดนะครับเบาะไม่ขาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสด้วยเบาะไม่ขาดไม่โทรมครับมีแค่สีที่มีลอกมีร่อนบ้างครับ 39,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ไปดูทดลองขับก่อน ของเครื่องเดิมๆเลยครับรอยพับรอยอาร์คต่างๆอยู่ครบไม่มีรอยชนหนักคานหน้าบางๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ